สวัสดีครับ วันนี้เข้าสู่ช่วง Porsche Picks นะฮะ วันนี้เราพามากินร้านนี้ครับ Street Pizza นะครับ ตอนนี้เขายังเป็นแบบบุฟเฟ่ต์อยู่นะ ก็คือว่าจ่ายคนละ 490 ทานเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ตอนนี้มี 6 หน้าให้เลือกกันเอง ส่วนอย่างอื่นก็เป็น à la carte สามารถสั่งได้ แต่เขาบอกว่าพอเดือนหน้าก็คือเดือนมีนานะฮะเขาจะเปลี่ยนเป็น à la carte ทั้งหมดแล้ว โอ้โห damn mood นะครับ นี่คือถ้าเราวางไว้แบบนี้เขาก็จะมาคอยดูเรานะ แล้วก็เสิร์ฟพิซซ่าให้เราเรื่อยๆ แต่ถ้าเราอิ่มแล้วเมื่อไหร่เราไม่อยากกินแล้วเราก็แค่เก็บนะครับ แล้วก็ไปเสียบวางไว้ที่เดิม อ่ะเรามาดูหน้าพิซซ่ากันดีกว่า อันนี้มีพิซซ่าอยู่ 6 หน้า 6 หน้าด้วยกัน จะมีอะไรบ้าง มี ham and pineapple นี่ อันนี้หน้าตาอย่างนี้นะครับ pineapple แล้วก็มีคลาสสิกอะไรเนี่ย margherita นะครับ corn chorizo นะฮะโอ้อะไรไม่รู้ เอาเป็นว่ามาดูกันเองแล้วกัน ดูเมนูเอา อันนี้เป็นพิซซ่า เวลากินนะครับ กินแบบอิตาลีต้องกินอย่างนี้ พับ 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 เออไม่ต้องอะไรพับแค่นี้พอ
Wow.
อร่อย เนื้อแฮมอร่อย ต้องบอกว่าอันนี้แฮมอร่อยมาก ไซส์ของพิซซ่านะครับ เป็นขนาดถาดใหญ่นั่นเองคือ 12 นิ้ว ที่เรากินกัน คิดว่าคุณจะกินได้กี่ชิ้น ผมว่าราคา 490 เนี่ย บอกเลยว่า โอเคอยู่นะ เหมือนคุณสั่งพิซซ่าคนละถาดอะไรเงี้ยคนละ 490
Corn and chorizo ค่ะ ขออนุญาต
เดี๋ยวชิมรสอื่นบ้าง อันนี้อู้ร้อน <laughs> ร้อนร้อนร้อนเอาก่อนอันนี้ก่อนแล้วกัน อันนี้เปปเปอโรนี่ครับเปปเปอโรนี่หน้าฮิตประจำทุกคนอยู่แล้ว เผ็ด อันนี้เผ็ด
Oh my god.
ใครที่ไม่กินเผ็ด ข้ามไปเลยครับ อร่อยอ่ะ มันก็อร่อย ก็จะเป็นไก่ฉีกมานะครับ ไก่ฉีก มีพับ มีแฮม แล้วก็มี sweet corn อร่อย คุณคิดว่าเรากินได้กี่ชิ้นกันมาลองทานดูที่เอ็มสเฟียร์ สาขาแรก คือชีสนะแต่ว่าอุ้ยไม่รู้ว่าไส้อะไร อันนี้เป็นพิซซ่าสไตล์ไม่ใช่อิตาเลียนนะครับเพราะว่าอิตาเลียนเขาจะไม่ใส่สับปะรด อเมริกันแน่นอนชัวร์ๆกระหุกนะไม่ได้เอากล้องตัวใหญ่มาวันนี้ถ่ายที่มือถืออาจจะไม่ชัดใช่ป่ะแต่ถ้าคุณมาเองอ่ะบอกเลยว่ามันชัดมากมันอร่อยมากมันสวยมากเลยเนี่ย เห็นไหม อร่อยมาก รสชาติแปลกๆ อ๋อ ที่นี่จะเป็นสไตล์แป้งแบบบางกรอบนะครับคือถ้าคุณเนี่ยชอบสไตล์บางกรอบเหมือนผมเนี่ย ร้านนี้มาเลยแต่ถ้าใครชอบกินหนานุ่มอ่ะ ก็น่าจะไม่ใช่ร้านนี้แล้วล่ะ
เป็นโกดชีส
คือผมว่าการ <laughs> ผมว่าพิซซ่าทุกอันที่เขามาเสิร์ฟอ่ะมันจะมีทั้งความแบบเลี่ยนกับตัดเลี่ยน มันแบบ พอดีกันมากๆเลยกิน6อย่างนะครับผมวันนี้ก็พอละ อร่อยมาก ก็ ย้ำถ้าคุณยังเห็นหน้าผมแบบนี้แสดงว่าผมยังไม่อิ่มเอามาอีก เอามาเดี๋ยวนี้ เอามาอยากกินอีก
ขออนุญาตนะคะ
ครับ ทีนี้นะครับมาการิต้านะครับมีชีสมะเขือเทศแล้วก็ เบซิล กลมกล่อม กลมกล่อมนะ สุดยอดเลย
พี่ช่วยปัก
ไม่ไหวแล้วปักละ นี่คือการเก็บนะครับปักแล้ว บ๊ายบาย ก่อนอื่นเลยกดติดตามผมหน่อยกด Subscribe ผมหน่อยติดตามให้หน่อยนะฮะใครที่อยากมากินก็ลองมาดูนะครับก็มาเดือนหน้าแล้วกันจะมีราคานะครับหวังว่าจะราคาลงไปกว่านี้แล้วกัน เจอกันครับ โดยส่วนตัวแล้วผมชอบที่มันมีแฮมกับ pineapple มากที่สุดนะครับ เพราะว่าผมชอบกิน Hawaiian นะ ผมไม่ควรไปอิตาลีอ่ะ บอกเลย นั่นแหละ เดี๋ยวต้องไปหาน้ำตัดเลี่ยนหน่อยนะครับ ตอนนี้รู้สึกเลี่ยนมากกินไป7ชิ้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปกินร้านนี้ครับ ไปดูกันว่าอะไร แล้วเราก็จบนะครับการตัดเลี่ยนกันด้วยชาเขียวมัทฉะโตเกียวนั่นเองนะฮะบอกเลยว่ามันตัดเลี่ยนได้ดีมากๆครับ ทำให้เรารู้สึกว่ารู้สึกผิดเมื่อกี้ที่แบบกินเยอะอ้วนใช่ป่ะ ตัดด้วยนี้เลย อ้วนคิดว่าทำให้ผอมใช่ไหมไม่ใช่แค่ตัดเลี่ยนเฉยๆเลี่ยนโคตรๆ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าหวังว่าจะไม่อ้วนมากกว่านี้นะครับสวัสดีครับ